I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลยิ้มนะครับแข้งอนาคตไกลเปลี่ยนใจอยากย้ายซบแล้วโอเว่นยังชูทาบตัวท็อปวงการ เข้าทางลิเวอร์พูลนะครับแข้งอนาคตไกลเปลี่ยนใจอยากย้ายซบแล้วหลังโดนรุกหนักทางด้านไมเคิลโอเว่นเองนะครับก็ยังยอมรับในฝีเท้า วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับตุ๊ตสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอิตาลีรายงานมาว่าไบรชูปราการหลังชาวฮอลแลนด์ในวัย ยี่สิบสาม ปีสนใจย้ายจากโตริโนทีมดังในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีมาร่วมงานกับลิเวอร์พูลในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แล้วหลังจากทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามจีบอย่างหนักนะฮะ ทั้งนี้นะครับลิเวอร์พูลมีแผนที่จะเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังตัวกลางนอกเหนือจากการยกเครื่องมิดฟิลด์ซึ่งก็โดนโตริโนตอบปฏิเสธก็เสนอรอบแรกในการลุ้นคว้าตัวแปรชูโดยลิเวอร์พูลนะครับยื่นไป สามสิบ ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทแต่ก็โดนบอกปัดออกมาข้อเสนอแรก โดยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งที่สองนะครับเพิ่มไปเป็น สี่สิบ ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับตัวเลขที่โตริโนตั้งเอาไว้ที่ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทแม้ว่าแปชูนะครับจะตกเป็นเป้าหมายของนาโปลีทีมร่วมศึกในกัลโชเซเรียอิตาลีรวมถึงคริสตัลพาเลซกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแต่แหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่เจ้าตัวอยากย้ายมาร่วมงานด้วยมากที่สุดหลังจากแสดงความจริงจังในการลุ้นคว้าตัวนะครับ เดอะซังแปชูนะครับย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับกระทิงหินโตริโนเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลแต่เขาก็แจ้งเกิดในทันทีด้วยการยึดตำแหน่งตัวจริงของกระทิงหินโตริโนในซีซั่นที่ผ่านมานะครับโดยลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบสาม นัดทำได้หนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์พาทีมจบอันดับที่สิบในศึกกัลโชเซอิตาลีแล้วก็รอบแปดทีมสุดท้ายในศึกโกปาอิตาเลียโดยการในนี้ครับตุ๊ตสปอร์ตเคยระบุเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าแปชูยังอยากอยู่กับโตริโนต่อไปอีกหนึ่งปีเพื่อพัฒนาฝีเท้าให้พร้อมก่อนที่จะย้ายสู่ทีมที่ใหญ่ขึ้นแต่ล่าสุดสื่อเจ้าเดียวกันก็ได้เปิดเผยว่าประกันหลังอนาคตไกลเริ่มสนใจโอกาสย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลแล้วเนื่องจากลิเวอร์พูลแสดงความจริงจังอยากจะได้ตัวเขามากที่สุดนะครับ ทางด้านไมเคิลโอเว่นเองนะครับอดีตดาวยิงของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลก็ได้ออกมาพูดถึงแปรชูผ่านทาง บี ที Sport สื่อของเกาะอังกฤษไว้ว่าสไตล์การเล่นของนักเตะหนุ่มรายนี้ทำให้เขานึกถึงไมทัสเดลิกส์แนวรับรุ่นพี่ในนามทีมชาติฮอลแลนด์สังกัดไบเยิร์นมิวนิกโดยระบุว่ามีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของร่างกายที่สูงใหญ่และความแข็งแกร่ง เล่นบอลด้วยเท้าดีๆและมีความดุดันนั่นเองนะฮะโอ้ ตัดออกจากตัวเลือกรายงานล่าสุดนะครับจากสื่อฝรั่งเศสนะครับก็หลายเจ้าเลยนะฮะไล่ตั้งแต่เลกิปเลอปาริเซียงเกสฟันส์ฟุตบอลนิวซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสทั้งนั้นนะครับก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันยืนยันตรงกันเลยนะครับว่าเกฟินตูรามจะไม่ย้ายออกจากนีซในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว ตูรามได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลของพวกเรามาตลอดที่ผ่านมานะครับแต่ล่าสุดมีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าเขานั้นจะคงอยู่กับนีซต่อไปในซีซั่นหน้าเนื่องจากผู้เล่นเชื่อว่ายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดและเขาเองก็มีโอกาสสูงที่จะติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ด้วยที่มีโอกาสไปเล่นในการแข่งขันในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ชัดเจนนะฮะอยู่กับทางด้านนี้ต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลโบมาแล้วด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง แน่นอนว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความสนใจในตัวของมิกกี้ฟานเดเวนกองหลังของบัวบวกอย่างชัดเจนเพียงแต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปและยอกสมาเก้ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลเชื่อว่ามันยังคงเร็วเกินไปที่จะดึงกองหลังรายนี้ย้ายมาร่วมทีมกับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟานเดเวนนะครับถูกมองว่าเขาจะเข้ามาเป็นตัวแทนของโจมาติปในฤดูกาลหน้ามากกว่าเนื่องจากมาติปเองก็กำลังอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับทางสโมสรลิเวอร์พูลแล้วและเขาจะย้ายออกจากทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาลหน้าในส่วนของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับหันไปให้ความสนใจปลายชูมากกว่าของกระทิงหินโตริโน ลิเวอร์พูลมีแววส่งเฮนเดอร์สันไปซาอุเพื่อเปิดทางคว้าแข้งใหม่มาร่วมทีมเก่าไปใหม่มาลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยกัปตันเฮนโดเพื่อสร้างทีมใหม่เผยนะครับลิเวอร์พูลอาจเปิดทางให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมย้ายไปร่วมทีมสตีเวนเจอราร์ดที่อัลอิติฟัสทีมในลีกซาอุดิอาระเบียโดยง่ายโดยสมทบทุนเพื่อไล่ล่าตัวโรมิโอลาเวียมิดฟิลด์ดาวรุ่งเซาแธมป์ตันที่คาดการณ์ว่าจะมีราคาสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวเจอราร์ดเคยผ่านงานการคุมทีมกลาสโกว์เรนเจอร์และแอสตันวิลล่ามาก่อนเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาคุมทัพอัลอิติฟัสนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับซึ่งภารกิจแรกๆก่อนนำทีมสู้ศึกซีซั่นใหม่ก็คือการเติมขุมกำลังด้วยดาวดังจากฝั่งยุโรปนะครับและคลิปรายงานนะครับก็คือข่าวว่าเจอราร์ดกำลังเล็งที่จะ reunion กับจอร์แดนเฮนสันกัปตันเฮนโดอีกครั้งหลังเคยลงเล่นร่วมกันมาแล้วในทีมแอนฟิลด์นานหลายปีก่อนที่เจอราร์ดจะแขวนสตั๊ดไปและเหลือเฮนโดนะครับที่ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมคนต่อไปเจอราร์ดต้องการให้เฮนเดอร์สันย้ายมาเป็นคีย์แมนสำคัญในแดนกลางของอัลอิติฟักจึงเตรียมติดต่อท่าทางไปยังดาวเตะในวัย สามสิบสาม ปีรวมถึงยื่นข้อเสนอเบื้องต้นกับลิเวอร์พูลพิจารณาในเร็วๆนี้และถ้าหากข้อเสนอมาถึงแล้วเจอร์เก้นคล็อปก็อาจเปิดไฟเขียวให้เฮนโดย้ายออกอย่างไม่ลีลาเพื่อผันเงินไปและล่าลาเวียมาสร้างแผงกองกลางชุดใหม่ร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกซบอสไลไปจนถึงดาวรุ่งเคอร์ติสโจนกับฮาวิเอเลียตที่เพิ่งครองแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ปีร่วมกับทีมชาติอังกฤษยังคาดการณ์ว่าดาวเตะในวัย สามสิบสาม ปีอาจพร้อมเปิดรับความท้าทายใหม่ๆอีกด้วยภายหลังเล่นอยู่กับทีมหงส์แดงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ลงสนามไปแล้วเกือบ ห้าร้อย นัดและมีส่วนร่วมกับทีมแชมป์ แปด รายการเช่นพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอย่างละสมัยนะครับ ซื้ออนาคตลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวแทนซาร่าลีลาจัดจ้านแถมค่าตัวไม่แพงอีกด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเราได้เล็งคว้าดาวรุ่งลีลาจัดจ้านมาเป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาร่าเผยค่าตัวก็ไม่แรงอีกด้วยความเก่งกาจรอบด้านเพียบวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับฟิชาเชสนะครับสื่อชื่อดังของประเทศสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลสโมสรดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษสนใจคว้าตัวลุยเอนเรเกปีกดาวรุ่งจอมเทคนิคชาวบราซิลจากเรอัลเบติสทีมดังในศึกลาลิกาสเปนมาเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ลุยเอนเรเกนะครับในวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเพิ่งย้ายจากฟูมิเนเซ่มาอยู่กับเรอัลเบติส ด้วยค่าตัว แปด ล้านยูโรราว สามร้อยสี่ ล้านบาทเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่ปีแรกโดยลงสนามในทุกรายการ สี่สิบสาม นัดทำได้ สาม ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ช่วยทีมเข้ารอบ สิบหก ทีมยูโรปาลีกและจบอันดับที่ หก ในศึกลาลิกาสเปนและตีตั๋วกลับไปเล่นในถ้วยรองของยุโรปได้อีกครั้งนะครับ ทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวหลุยส์เอนริเก้ไปเป็นตัวแทนอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับซึ่งเล่นในตำแหน่งเดียวกันเลยตอนนี้ซาร่ามีอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วซึ่งในเวลานี้เบนดอสในวัย สิบเจ็ด ปีและเคทกอร์ดอนในวัย สิบแปด ปีก็ยังไม่พร้อมก้าวขึ้นมาทดแทนดาวเตะทีมชาติอียิปต์โดยแหล่งข่าวระบุนะครับว่าค่าตัวของหลุยส์เอนริเก้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านยูโรราว หกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทถึง เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทซึ่งถือว่าก็ไม่แพงเลยทีเดียวสำหรับนักเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีแต่ลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ทีมเดียวที่สนใจโดยมีเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาอาร์เซนอลปารีสแซงต์แชร์แมงและยูเวนตุสเฝ้าจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ